อ้าว
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ เราจะพามาอยู่ที่พัทยานะครับ
โอเคบอสมาดูอะไรเนี่ยวันเนี้ย
ดูว่าว
จริงเปล่าบอสเห็นว่าวเหรอ
จริง นี่
ไหน นู่นหรือเปล่า อันนู้นว่าวหรือเปล่า ใช่ไหม ใช่เหรออันนู้นเฟนี่นะ ที่เขาเอาไว้ลอยไอ้คนลอยอยู่แบบนู้นแบบนู้นน่ะแบบนู้นน่ะ แบบตรงนู้นน่ะ มันเป็นที่ลอยคนน่ะเห็นไหมเอาคนลอยอยู่บนนู้นน่ะ
นี่ไงว่าว
อะไรอะบอส
ว่าว
ว่าวเหรอไหน เนี่ยเหรอเฮ้ยมีว่าวอะไรบ้างอะบอสเฮ้ยมีมังกรด้วยใช่ไหมข้างบนน่ะเป็นมังกรเปล่า
มังกรกับ airplane มาจา
อะไรนะชื่ออะไรนะ
Airplane มาจา
แอร์เพลมาจาตัวไหนอะ
น่ะ
ตัวไหน
ที่มันเหมือนปลากระเบนอ่ะ
อ๋อมันคือแอร์เพลมาจาเหรอ
ใช่
แล้วตัวนี้ชื่ออะไรรู้ป่ะเนี่ย
มันเป็นสัตว์น้ำที่มัน อยู่ในใต้น้ำลึกมาก
อ๋อแอร์เพลมาจามันเป็นสัตว์น้ำที่ใต้ลึกมากเหรอ
มันโหดกว่าบลูอีก
มันโหดกว่าลูปอีกเหรอ โอเคแล้วตัวนี้บอสรู้จักมันชื่ออะไรเนี่ยมันเหมือนนักบินเลยอ่ะ มันคือตัวอะไรบอสรู้ไหม พ่อเบียร์ก็ไม่รู้จักมันคือตัวอะไรก็ไม่รู้แต่ตัวนี้มันเป็นมังกรใช่ไหม ใช่ไหมมีมังกรด้วยใช่ไหม
แล้วด้านบนนั้นคืออะไร
ข้างบนหน้าเหรอมันเป็นแบบว่าช่วยพยุงไม่ ให้ตัวตุ๊กตูนอ่ะที่เป็นตัวตุ๊กตูนน่ะร่วงลงมาเห็นไหมเวลาขึ้นเครื่องเขาจะปล่อยค่อยๆขึ้นไปค่อยๆขึ้นไปเห็นไหมครับ
เราซื้อว่าวมาด้วย
บอสซื้อว่าวมาด้วยเหรอเดี๋ยวตอนเดี๋ยวเรา เดี๋ยวได้ท้ายแล้วถ่ายว่าวบอสให้ดูกันเอาไหม ไว้ดูตอนท้ายๆนะโอเคไหมโอเคเดี๋ยวเรามาเล่นตรงนี้หน่อยแป๊บนึง อุ้ยตรงนี้จะเอาขึ้นหรือจะเอาลง
มีว่าวฉลามด้วยอ่ะ
ไหนว่าฉลามตรงไหน
เนี่ย
เอาเขาถือว่าฉลามมาด้วยเหรออุ้ยเดี๋ยวเรามาดูว่าฉลามจะขึ้นไหมโอเคไหม
ใช่ เย้
โอเคเดี๋ยวเรามาดูว่าฉลามมันก่อน ว่าหลังเอาว่าวขึ้นเอาแบบว่าให้ขึ้นแล้วจะผูกว่าวตัวเล็กๆขึ้นไปแต่ขึ้นแล้วนี่เรามาดูใกล้ๆใกล้ๆนี่มาดูตรงนี้ฉลามจะขึ้นแล้วนี่เห็นไหม
ฉลาม ฉลามจะขึ้นแล้ว
ฉลามจะขึ้นแล้วกำลังผูกฉลามอยู่ นี่ไงฉลามขึ้นแล้ว ปึ๊บปึ๊บขึ้นแล้วใช่ไหม
ทำไมฉลาม เขาไม่เอาไว้เป็นว่าวในน้ำอ่ะ
เอ้ยมันเป็นฉลามลอยฟ้าไงเป็นฉลามว่าวไม่ฉลามจริงฉลามจริงอยู่ในน้ำเข้าใจไหม
ทำไมเขาไม่เอาไว้อยู่ในน้ำอ่ะไอ้ที่เป็นแบบสัตว์น้ำอ่ะ
อ๋อสัตว์น้ำเราต้องมาดูในนี่ไงในพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำไง บอสปลาฉลามปลากระเบนชื่ออะไรนะ
แอปเปิลมาจา
บอสเราใกล้ถึงเลยนะ
ท่านด้วยนะคะเพื่อที่เราจะได้นำว่าวค่ะขึ้นสู่บน
อะไรนะปลาอะไรนะ
ปลาฉลาม
ท้องฟ้านะคะว่าวยักษ์ที่เรานำมาแสดงเนี่ย
ไม่ใช่ปลาอะไรตรงนั้นนะเขาเรียกว่าอะไร
แอปเลย
วันนี้
airplane
นะจ๊ะ
นะคะวันเสาร์เราจะได้นำขึ้นได้
airplane นาจานู่นใช่ไหม อุ้ย
อย่างสวยงามแล้วก็บนท้องฟ้านะคะชายหาดพัทยาของเราค่ะขอบพระคุณ
ข้างล่าง airplane นาจามีลูกหมีแม่หมีพ่อหมีป่ะวะน่ะ ใช่ไหม มีลูกหมีแม่หมีพ่อหมีเป็นว่าวลูกหมีแม่หมีพ่อหมีใช่ไหมแล้วก็มี airplane นาจายักษ์นู่นบินอยู่ข้างบนนู้นเลย ใช่ไหม นะ
มันจะหล่น
มันจะหล่นเหรอ
กลัวมันหล่น
ไปดูใกล้
กลัวแอร์เพลมาจา
ไปดูตรงนู้นด้วยไปดูตรงนู้นกันปะ
แอร์เพลมาจา
น้องบอส น้องบอสครับ
ครับ
น้องบอสน้องบอสกล้าเดินไปตรงนู้นไหม น้องบอสกล้าเดินมาจับนี่ไหมฟอกหมาป่าไหมว่าวฟอกหมาป่าน่ะ เห็นไหมไปดูใกล้ๆที่ตัวมันใหญ่เท่าบอสไหม ไปดูกันไหม
ตัวมันน่าจะใหญ่กว่าแน่นอน
อะไรนะ
ตัวมันน่าจะใหญ่กว่าปะ
ตัวจะใหญ่กว่าบอสอีกเหรอ
ถ้ามันยืนแบบ
แต่ลองเดินไปยืนเทียบดิตัวใหญ่กว่าบอสไหมว่าตัวเนี้ย เร็วเร็วเร็ว เร็ว นี่ ไหนดูดิยืนใกล้ๆยืนใกล้ๆ เฮ้ยโอ้ หน้าก็ใหญ่กว่าบอสแล้วอะ หน้ามันใหญ่กว่าตัวบอสแล้วอะดูดิ เข้าไปอีกเข้าไปใกล้ๆอีกดิ ทำไมอะบอสกลัวมันกัดเหรอ กลัวมันกัดเหรอ
ตัวมันถ้าแบบตรงนั้นน่ะที่เป็นหมีตัวใหญ่
ไม่ทับไม่ทับเร็วๆโอ้โหโน่นโน่นตัวเบ้อเร่อเลยตรงนู้นตัวเบ้อเร่ออันนี้มี
เอ๊ะ
อะไร
ขวดว่าว
ขวดว่าวมีขวดว่าวตรงนู้นด้วยเหรอใช่ปะขวดว่าวเหรอ
ว่าว
นี่เขาไปจับถ่าย หนูไปไหน บอสไปดูขวดว่าวเหรอ
ขวดว่าว
ขวดว่าวลอยได้ เฮ้ยมันขวดว่าวลอยได้
เลยขวดว่าวเขาเลย
บอสหลบหน่อยบอสหลบหน่อยครับ
ขวดว่าว
ขอบคุณครับ
ขวดว่าวเหรอ
มันบินแล้วมันบินแล้วบอสมันจะบินขึ้นแล้วจะขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วจะขึ้นแล้วบอส สามตัว แต่ถ้าเป็นลูกหมูใช่ไหมมีแม่หมูลูกหมูใช่ไหมสามตัวไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ลูกหมูใช่ไหมอันนี้เป็นหมาป่าใช่ไหม นู่นแล้วมีอะไรอีกลูก ถนนมันอะไรชื่ออะไรนะพอเบียร์จำไม่ได้อีกแล้วสามตัว
นักโค
ฮะ
นักโค
นักเคิล
ไอตัวที่มันอยู่ในน้ำน่ะนะ
ใช่ตัวที่อยู่ในน้ำชื่ออะไรนะ
แอปเพลมาจาก
Airplane นาจา โอเคเราไปดู airplane นาจาต่อดีกว่าอีกสามตัวดูซิมันใหญ่ไหม
โอ้ย
อะไร อะ
ได้มาก
โอ้โหเต็มหน้าเลยเหรอตัวเนี้ยเหรอ โอเค
มันรู้สึกมันเหมือนปากมันเหมือนมดอ่ะ
ปากเหมือนมดเหรอ
น่ะปากมันเหมือนมด
โอ้โหปากมันเหมือนมดโอเคฟันมันเหมือนมดใช่ไหมใช่ใช่ ปากก็เหมือนมดไปดูแอร์เพนาจาตัวนู้นกันไปไหม3 ตัวอุ้ยมันมีหมาด้วยอะบอส
เฮ้ยทำไมปากมันเบี้ยวอย่างนั้นอ่ะ
โอ้ตัวนั้นเหรอ
ไอตัวดำอ่ะปากมันเบี้ยว
ตัวดำปากมันเบี้ยวเหรอ
ตัวดำปากเบี้ยว
โอเคนี่มันมีหมาป่าด้วยเอ้ยมันมีหมาแดง
ไม่ใช่หมาแดงนะเข้า
แอคโคเหรอตัวเนี้ย
ใช่มันเป็นโซนิก
มันเป็นเพื่อนกับโซนิกเหรอ ใช่ โอเค เราไปดูแอคโคกันชื่ออะไรแอคโคเหรอ
นักเข้า
นัคโคนัคโคโอเค นัคโคเฮ้ยแล้วตัวนี้มันคืออะไรกำลังขึ้นอยู่เนี่ยเราดูมันขึ้นไหมกำลังขึ้นเลย
พ่อหนูว่าหมานะ
กำลังพองลมเลย
หมาปกติ
ฮะ ไม่ใช่นะ
ว้าย
โว้ยอะไรเหรอลูกอะไรครับ
เอาแพลมาใจอีกแล้ว
แอบพัฒนาจาเยอะมากเลยใช่ไหมที่เนี่ย โอ
เฮ้ย้ ตัวอะไรน่าเกลียดอ่ะ นายตัวชมพูชมพูอะไรอ่ะ
มันเป็นปลาทองหรือเปล่าปลาชมพูอ่ะเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันไหมล่ะ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วบอสขึ้นแล้วนี่ ครับ ใช่ปลาทอง บอสครับ ตรงนี้เขากำลังเอาว่าวขึ้น แต่คงจะนานหรือเปล่าไม่รู้ ถ้าจะนานเขาเอาลมเข้าอยู่ให้ตุงๆแล้วว่าวก็จะขึ้นไปเลย ให้ลมเต็มแล้วว่าวก็จะขึ้นไปเลยเรามาดูกัน ซิว่าตัวนี้จะเป็นตัวอะไร เต็มแล้วลมใกล้เต็มแล้วขึ้นแล้ว บอสระวังบอสระวัง เร็วๆเดินมาเร็วๆ โอ้ยมันเป็นหมาบอสขึ้นแล้วมันใกล้จะขึ้นแล้ว โอ้โหขึ้นแล้วบอสขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
หมานักโคลกำลังยังไม่ขึ้นเลย
ชื่ออะไรนะ
หมานักโคล
นักโครดเหรอ
นักโคล
นักโครเหรอ นักโครคือตัวไหน
ไอหมาแดงอ่ะ
หมาแดงเหรอชื่อนักโครแล้วหมาดำมาชื่ออะไร จุ๊งเมง <laughs> จุ๊งเมงในคลิปยูทูบเหรอ ใช่ไหม อุ้ยมาแล้วขึ้นแล้วบอสมันพองลมแล้ว มันหมาตำรวจเลยเหรอ มันขึ้นแล้วบอสมันขึ้นแล้ว
เรียกว่าหมาตำรวจ
ใช่
ไปหาแม่
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วบอสขึ้นแล้ว
ไปหาแม่
นี่ขึ้นแล้วบอสมันลอยแล้วมันลอยแล้วลอยจากพื้นแล้วบอสดูดิ บอสลอยจากพื้นแล้ว ขึ้นแล้ว ฮึบฮึบ ฮึบ
หาแม่
อย่าเพิ่งบอส เดี๋ยวเราไปดูว่าวปลาทองกันใกล้ๆบอสไปไหมไปดูปลาทองกันใกล้ๆโอเคไหม โอเคไหมครับ
ขอจับ
ไปบอสไปไหนไปจับเหรอ โอเค ไปเลย ไปดูปลาทองใกล้ๆกันโอเคไหม
เมื่อกี้มันจับตอนหนูเหมือนบุบเข้าไปอ่ะ
มันบุกเข้าไปเลยไงมันนิ่มๆใช่ไหม ไปดูปลาทองกันใกล้ๆดีฝ่าโอเคไหม โอเคไหมครับ ไปกันเลยนี่บอสตอนนี้เรามาถึงตรงไหนแล้วเนี่ย
จ้าแอปอะไรมาจ้าอีกแล้ว
เจอแอลเพนาใจกี่ตัวเนี่ย
สอง
สองตัวเหรอ แล้วมันมีหมีอะไรอยู่ข้างล่างอะหมีสีชมพูทำไมตามันเศร้าจังอะบอกว่าไปดูใกล้ๆไหม เดี๋ยวมีหมีสีชมพูใกล้ๆกันดีฟ้า โอ้ยตามันเศร้าๆอ่ะเหมือนมันจะลอยน้อยเกินไปไม่พอใจมั้งมันอยากจะขึ้นที่สูง หรือเปล่า
มันยิ้มอยู่น่ะ
มันยิ้มอยู่เหรอ อ๋อมันยิ้มอยู่นี่นาแต่มันงงๆเลยมันลอยต่ำจังใช่ไหม
มันปวดขี้
<laughs> ดูแอลเพนาจาตัวนั้นอ่ะเขี้ยวยาวเลยอ่ะบอสอันนั้นอ่ะ
มันเหมือนว่า อะ
อันนั้นเขี้ยวยาวเลยใช่ไหมแอลเพนาจานั้นอ่ะ
ทำไมมันหน้ามันเหมือนปวดขี้จัง
<laughs> หน้าไหนปวดขี้เหรอเออว่ะคิ้วมันขมวดเหมือนหน้าปวดท้องอึเลยอ่ะ
คนกินข้าวก็ขอโทษ
นะ
คนกินข้าวก็ขอโทษด้วยนะครับ
อ๋ออะไรนะ
คนกินข้าวก็ขอโทษด้วยนะครับ
โอเคครับแต่หน้ามันเหมือนปวดอึจริงๆนะเนี่ย
ว่าเหมือน
เหมือนป่ะ โอเคนี่มันมีอันนี้แอลเพนาจาอีกตัวหนึ่งใช่ไหม
ปากมันเบี้ยวด้วยนั่นน่ะ
ปลาไข่เบี้ยว
ปากหมีนะ
แล้วมันก็มีปลาทองด้วยใช่ไหม ตรงนั้นเป็นปลาทองปะ
โอ้ย
ตรงนั้นเป็นทองตรงนั้นก็มีแอลเพนาจามีเยอะเลยไอ้บอสใช่ไหม โอเคแต่เมื่อกี้เนี่ยพี่ๆเขาเอาอะไรนะ
พ่อคิ้ว
เอาว่าวขึ้นไม่หมดเขาบอกให้ออกนอกพื้นที่ก่อน โอเคไหมเดี๋ยวเรามาดูกันใหม่ตอนเย็นๆโอเคไหม เดี๋ยวเราไปเอาว่าวบอสขึ้นกันดีฝ่าโอเคไหมบอสเอาเขาว่าวขึ้นไหม ไปเดี๋ยวเราขึ้นข้างหลังตรงนี้เลยแถวๆนี้เลยโอเคไหม โอเคนู่นแอลเพนาจา
แอร์เพลงมาจ้ะ
ใช่ปลาทอง
มันชื่อแบบเครื่องบินน่ะ
ใช่มันบินอยู่บนฟ้ามันเป็นว่าว ใช่ไหม อันนี้มันเป็นหมีบินได้มีสตรอเบอรี่ห้อยตูดหรือขี้มันวะ มันขี้เป็นสตรอเบอรี่หรือเปล่าเอ้ยมันไปถ่ายเป็นสตรอเบอรี่หรือเปล่าที่มันปวดที่บอสบอกอะ เนี่ย
แต่ไม่ได้ตูดจริง
เห็นไหม เฮ้ย เหมือนมันมันมาเป็นสตรอเบอรี่หรือเปล่า
แล้วมันก็มีสายอึมันด้วย
ใช่ไหม เอ้ยใช่มันหรือเปล่า
หรือว่าใช่
โอเค ไป
หรือว่าโถส้วม
แล้ว เดี๋ยวเราไปเอาว่าวบอสขึ้นกันดีฝ่าว่าบอสเราบอสจะขึ้นไหมโอเคไหม
หรือว่าโถส้วม หรือว่าโถส้วมดี
เฮ้ยโถส้วมเหรอ Skibidi Toilet นะ ไม่ใช่ ไปกัน กลับห้องกลับบ้านแล้วก็ไปเอาว่าวขึ้นให้เพื่อนๆดูว่าบอสเป็นรูปอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันว่าว่าวบอสเป็นรูปอะไรเราไปดูกันโอเคไหม เพนกวินเพนกวินเหรอ
ใช่
รูปเพนกวิน โอเคเดี๋ยวไปดูเพนกวินบอสกันดีกว่าไม่ใช่เพนกวินหรือเปล่า ไป
สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนฝากเพื่อนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้โบซ่าพาสนุกด้วยนะครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ